ครับ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาดูราคาหน้าสวนของส้มโอกันว่าราคาเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือหน้าสวนเขาก็บวกมาแล้วนะฮะ นะ ลูกนี้ก็ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ ตกลูกละ 25 บาทนะ อันนี้ราคาหน้าสวนนะ เพื่อนๆที่ชอบทานส้มโอก็จะได้รู้ข้อมูลนะครับ เวลาซื้อส้มโอนะ อันนี้ราคาหน้าสวนก็อยู่ที่ 20 บาท อันนี้น่าจะเป็นทองดีนะครับ เนื้อจะออกแดงๆนะ ส่วนอันนี้ 25 บาทนะ ต่อลูก ไม่ถึงโลนะครับเนี่ย ลูกนี้ประมาณ 7-8 ขีดนะ อันนี้น่าจะเป็นขาวใหญ่นะครับ เนื้อจะออกขาวๆเหลืองๆนะครับนะ เป็นราคาหน้าสวนทั้งหมดนะ อันนี้ผมซื้อมาขายหน้าร้านนะครับ นี่ก็เป็นของมาจากอัมพวานะครับนะ อัมพวาแท้ๆเลย อันนี้เข้าไปเอาในสวนเลยนะครับนะ เดี๋ยวก็จะเอามาแกะขายนะครับเพื่อนๆนะ มีทั้งทองดีทั้งขาวใหญ่นะ แต่ว่าทองดีก็อาจจะแพงนะ แต่ว่าขาวใหญ่จะแพงกว่าทองดีหน่อยหนึ่งนะครับ แกะง่ายกว่า ทองดีจะแกะยากกว่านะ เดี๋ยวผมก็ไปแกะใส่โฟมขายนะครับ ทานอร่อยฮะ เป็นยาระบายอ่อนๆ <laughs> มีวิตามิน มีธาตุเหล็กนะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะ สำหรับเพื่อนๆคอส้มโอนะครับ สวัสดีครับ